อ่ะเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองนะ โอติสอะไร
ไหนใคร4 ขวบแล้วยังกินในนี่อยู่ขวดนม
เดี๋ยวลง
จบเลย ลง YouTube เลย น้องโอติส 4 ขวบแล้วใช่ไหมครับ ได้ป่ะครับ
โอติส เอาโทรศัพท์คุณตามา
ยังกินขวดนมอยู่เลย
อยู่ข้างล่างโอติส เห็นป่ะ
คุณตามมาข้างล่างเหรอ
เออ
มาทำไมครับ
ไม่รู้
โอติสกินขวดนมอยู่เลยเหรอ
ลงไปดูดิ ลงไปดิ
จบเลย
ลองดูคุณตาไออึดูดิ
ไปดิ
ไหนดูสิคุณตาอยู่ข้างล่างนะ ไหนลองมาดูตรงนี้
ถือป่ะ
อะไรไอเอ้ย
ไปดูตรงนี้ดีกว่า อ้าวคุณตามา